สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก เสนอบทความพิเศษโดย อาจารย์อามีน มูซาอันนัดวี
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน วะลาฮุวะลากุวะติอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีมอัชฮะดูอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮ์ดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ อัลลซีอัรซะละฮูบิลฮุดาวะดีนิลฮัก ลิยุซฮิเราะฮุอะลาตีนิกุลลิฮวะลากัริฮัลมุชริกูน อัมมาบะดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูทุกท่านนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเรากลับมาพูดคุย เรื่องราวดีๆนะครับ ที่จะทำให้เราทั้งหลายได้ ได้เข้าใจนะครับถึงการอยู่ร่วมกันการใช้ชีวิตและก็การเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ โดยมีท่านนบีมุสลิมเนี่ยนะครับเป็นแบบฉบับกับเราทั้งหลายด้วย ซึ่งเราเองเนี่ยนะครับพยายามที่จะดูว่าการที่เรา นะครับมีพฤติกรรมต่างๆนะครับของคนที่เป็นมุสลิม ฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่ามุสลิมเนี่ยนะครับมี ลักษณะแบบไหน มุสลิมคือบุคคลที่ยอมรับในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระผู้เป็นเจ้านะครับ แล้วก็ยอมรับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเป็นแบบอย่าง การยอมรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระผู้เป็นเจ้าคือไม่กราบไหว้สิ่งอื่นใดเลยนะครับนอกจากอัลลอฮ์องค์เดียวตรงนี้คืออีหม่านในการพัฒนาตัวเองเนี่ย เอ่อเข้าไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ แล้วก็ยอมรับในแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าท่านนบีสอนแบบไหน นะครับทำแบบอย่างไร ไม่ว่าจะ อยู่ตัวกับตนเองกับครอบครัวกับสังคมอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะอันนั้นคือมุสลิมนะครับที่ พยายามปฏิบัติ แล้วก็ต้องบอกด้วยนะครับว่ามุสลิมเราเนี่ยไม่ไม่อยู่สันโดษนะครับหรือว่าหนีออกจากสังคมไปแต่มุสลิมต้องอยู่ร่วมกับสังคมนะครับดูแลสังคมช่วยเหลือสังคม และใช้ชีวิต แบบตามธรรมชาตินะครับในการที่จะทำมาหากินนะครับ ช่วยเหลือนู่นนี่นั่นนะฮะแล้วก็มีครอบครัว นะครับเดียวกันก็ขยายเผ่าพันธุ์ด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องเข้าใจเพราะฉะนั้นคนที่เป็นมุสลิมแล้วไม่เข้าใจ หรือว่าถูกบอกถูกกล่าว ถูกชักจูงนะครับให้เกียรติอิสลามเนี่ย ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่เราเองต้อง ต้องพยายามระมัดระวังหรือว่าต้องทำความเข้าใจ ให้ชัดเจนนะครับ ไอ้การทำความเข้าใจนี่ก็คือการการอาจจะเป็นการพูดหรือการกระทำนะครับว่าอย่าง คือแสดงแบบแหละนะครับ พูดแล้วเราก็แสดงแบบให้ดูว่าอิสลามในแบบไหนอย่างไรที่แท้จริงนะครับอิสลามที่แท้จริงเนี่ยเป็นแบบไหน วันนี้นะครับเราเห็นได้ว่าหลายคนเริ่มเรียนรู้เรื่องอิสลาม นะครับโดยเฉพาะยิ่งคนที่ไม่ใช่มุสลิม ก็หันมาศึกษา นะครับคนที่เป็นมุสลิมอยู่แล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยไม่เข้าใจนะครับ เช่นละหมาด นะครับทำไมต้องละหมาดนะครับ ละหมาดทำไมมีคำถามเกิดขึ้นเรื่อย ในขณะที่คนที่มาศึกษาอิสลามและเข้าใจนะครับยอมรับอิสลามเขากลับเคร่งครัดในเรื่องของละหมาดมากขึ้นในเรื่องของการทำอิบาดะห์ในเรื่องการใช้ชีวิตของการยำเกรงเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความเข้าใจเหล่านี้มันกลับเข้าไปสู่ในหัวใจแล้วก็ทำให้ เขาเหล่านั้นนั้นได้ได้ทำตัวเองใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหวังในความโปรดปรานของพระองค์ นะครับ ดังนั้นวันนี้คนที่เป็นมุสลิมเองต้องต้องระมัดระวังนิดนะครับ หรือว่าหันกลับมาดูตัวเองด้วยว่า เราเป็นมุสลิมที่สมบูรณ์แบบไหมแล้วก็ถูกต้องไหม หรือจะเป็นมุมินได้ยัง นะครับบางทีเราเป็นมุสลิมมาตั้งนานแล้วยังไม่สามารถก้าวไปเป็นมุมินได้ คำว่าเป็นมุมินเนี่ยหมายถึงผู้ที่อีหม่านต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือทำตามคำสั่งของพระองค์อย่างเคร่งครัดนะครับไม่ถามไม่ซอกแซกไม่อะไรต่ออะไรมีคำสั่งมาปฏิบัตินะครับเช่นละหมาดห้าเวลาปฏิบัติ อย่างเคร่งครัดนะครับเราเห็นได้ว่ามุสลิมรุ่นใหม่เนี่ย เขาเริ่มเข้าใจนะครับแล้วก็ปฏิบัติ นะไปทำงานเขาก็ละหมาดนะ นะครับที่ทำงานหาที่ทางก็มีผู้รู้คอยอธิบายให้เข้าใจว่า ทำได้อย่างไรนะครับเราไปที่ทำงานหรือว่าเป็นพ่อค้าแม่ขายก็ถึงเวลาก็ละหมาดนะ นะครับซึ่งบางครั้งก็อาจจะละหมาด ในที่ที่เขาจัดไว้ให้นะครับบางที่บางตลาดเดี๋ยวนี้เขามี สถานที่ละหมาดให้นะครับบางทีก็มีมัสยิด นะสร้างเป็นมัสยิดเลยให้มุสลิมเนี่ยไปละหมาดนะครับ หรือบางที่ยังไม่มีเนี่ยเขาก็ยังปฏิบัตินี่คือมุสลิมในยุคใหม่ ที่เริ่มเข้าใจศาสนาแล้วก็ เคร่งครัดเพื่อทำตัวเองใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกการงานนะครับไม่ว่าท่านจะทำการงานไหนแม้กระทั่งอยู่ในโรงเรียนนะครับ ก็ต้องละหมาดเราจะเห็นได้ว่าในโรงเรียนเนี่ย ละหมาดห้าเวลาเนี่ยหรือละหมาดดูฮดจะเป็นหลักนะครับค่อนข้างยากเพราะว่าไม่มีแกนนำเด็กๆก็จะไม่สามารถแต่จะมีแกนนำอยู่อย่างนี้คือวันศุกร์ที่ยังมีโอกาสได้ ไปมัสยิดนะฮะโรงเรียนใดที่อยู่ใกล้มัสยิดก็จะพานักเรียนไปละหมาดที่มัสยิดเพราะเขาเข้าใจว่าวันศุกร์เนี่ยวันสำคัญของมุสลิม นะครับก็จะมีการละหมาดสองรัฐใช้เวลาในช่วงการพักซึ่งไม่ไม่เบียดเบียนของเวลาเรียนไม่ทำให้เวลาเรียนเสียนะครับรวมถึงการงานในในออฟฟิศหรือว่าในบริษัทต่างๆก็ไม่เสียการงานนะเพราะว่า อิสลามเนี่ยวางมาตรฐานของการละหมาดซุฮรีในช่วงเวลาพักพอดีเลย นี่คือนี่คืออัลลอฮฺซุบฮานะจริงๆนะพระองค์ทรงรู้ว่ามุสลิมสามารถปฏิบัติได้เพียงแต่ว่ามุสลิมจะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติเท่านั้นเองนี่คือความสำคัญเหล่านี้จึงกลับมาสู่ความเป็นมุสลิมอีกครั้งหนึ่งงั้นวันนี้อยากจะบอกว่าให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยก้าวไปเป็นความเป็นมุมินผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปฏิบัติตามพระองค์อย่างเคร่งครัดแล้วท่านจะพบว่าเราคือผู้ศรัทธาที่แท้จริงครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อามีน มูซาอันนัดวี
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชีมูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาคสนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน